พอดีว่าพ่ออะค่ะเขามีคนรู้จักกันเนี้ยว่าจ้างขอเช่ารถแมคโครอะค่ะเป็นรายวันไปทำงานในพื้นที่อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีคือเข้าไปวันแรกมันมีแค่พื้นที่ว่างเปล่าในความคิดเห็นของคนที่มีอาชีพเนี้ยก็คือเหมือนกับว่าถ้าเขาจะสร้างที่ใหม่อย่างเงี้ยข้างล่างมันต้องไม่มีอะไรเพื่อ
เขาต้องเกลี่ย
ใช่ค่ะเพื่อสะดวกแก่การแบบลงเสาเข็ม
อ่า คือปรับพื้นที่
ใช่ทำอยู่ประมาณสองเดือนนะคะคราวนี้ก็ย้ายรถเสร็จอะไรเรียบร้อยกลับมาแล้วคราวนี้มีตำรวจโทรมาคุณรู้หรือเปล่าว่าที่ตรงนั้นมันเป็นโรงงานเก่ามูลค่าประมาณสามร้อยห้าล้านที่ตรงเนี้ยติดธนาคารอยู่คุณเข้าไปลักทรัพย์เขาใช่ไหมอย่างเงี้ยเขาก็ให้พ่อหนูเข้าไปให้ปากคำ
ไปให้ปากคำที่ไหน
ที่สภ.
สอบเขาเป็นยศอะไร
โคกสำโรง พันตำรวจโทค่ะพ่อก็โทรกลับไปหานายจ้างก่อนเขาก็บอกว่าอ๋อเดี๋ยวไม่เป็นไรเคลียร์ได้รู้จักกับ
พันตำรวจโทรายนี้
ค่ะไม่ต้องไปนะแล้วก็ผ่านระยะเวลาไปสี่เดือนห้าเดือนแล้วอะค่ะคราวนี้พ่อเขาจะข้ามไปฝั่งลาวอะค่ะแล้วคราวนี้พ่อไปโดนจับมาเขาเขียนข้อหาว่าลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะคราวนี้หนูก็เลยขอร้องเขาอะค่ะบอกว่าพี่คะช่วยพ่อหนูได้ไหมเพราะว่าหนูเข้าไปแค่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ว่างเปล่าอะมันไม่ได้มีอะไรเลยอะช่วยเหลือหนูหน่อยเขาก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ไหมพี่รู้จักทนายที่เก่งๆอยู่ที่รู้จักกันหนูก็ถามเขาว่าพี่คะค่าทนายเท่าไหร่
อืม เขาตอบว่า
สองแสนค่ะงั้นแล้วของพี่ล่ะเท่าไหร่เขาก็บอกว่าแสนนึง
แสนหนึ่งก็เป็นสามแสน
ใช่ค่ะครอบครัวหนูเนี่ยพยายามติดต่อนายจ้างค่ะแต่หนูติดต่อนายจ้างไม่ได้
กลับไปบอกตำรวจว่าเราติดต่อนายจ้างไม่ได้
ใช่ค่ะ
และตำรวจว่ายังไง
เขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรงั้นน่ะเดี๋ยวพี่ติดต่อให้หนูก็บอกให้เขาช่วยหนูหน่อยเพราะเงินสามแสนนะมันเป็นเงินที่เยอะหนูไม่มีเงิน
ซึ่งถ้าไม่มีเงิน พ่อติดคุก
พ่อก็ติดคุกค่ะ
แล้วเรายอมไหม
ก็ตอนนั้นหนูไม่มีจริงๆค่ะ
พี่ พวกหนูหาตังค์กันไม่ได้แล้วอะ
หาไม่ทันเนาะ
ใช่ค่ะหาไม่ทันถ้าสมมุติว่ามัน ศาลเขาจะไม่รับฟังความจริงอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวหนูให้พ่อหนูยอมติดคุกไปเลยหนูไม่มีจริง
ก็ ก็ว่ากันไปไม่เป็นไร
ค่ะ
พี่ลืมบอกว่าเรื่องนี้มันสลับซับซ้อนถ้าเราสู้เองลำพังลักษณะเองไม่รอดไงก็ไม่รอด
อืมค่ะ
ตำรวจเนี่ยเมื่อมีการดำเนินคดีเนี่ยตำรวจต้องสอบให้หมด <coughs> หนึ่งต้องสอบคนเจ้าของที่ว่ามึงจ้างไอ้นายจ้างคนนี้เพื่อไปจ้างคนอื่นมาจัดการพื้นที่นี้หรือไม่
อืม
นะปะต้องไปดูอันที่สองอยากจะรู้ว่าที่เขาไปจ้างเราเนี่ยมันมีสัญญาไหมและตำรวจเองพอทั้งทำการสอบสวนต้องฟังพยานหลักฐานทั้งสองฝ่ายมึงติดต่อเจ้าทุกข์ได้มึงยิ่งรู้เลย ว่าน้องคนนี้แทบจะไม่ก็ทำผิดเลยเพราะ เขาเขาไปจ้างคนนี้ทำสำนวนสั่งไม่ฟ้องได้เลยแต่นี่ตำรวจเนี่ยมันไม่ได้ทำไง
ครับ
เพราะไม่ทำเพราะมันมีอะไรที่มันอยากจะต้องการมันถึงไม่ทำ
อยากได้ตังค์คุณเองเนี่ยจ่ายเงินไหมสุดท้ายจ่ายก่อนตกลงจ่ายนะไอ้หนึ่งแสนตกลงไปหาที่ไหนมา
จ่ายค่ะจ่าย จ่าย รถที่มีอยู่อะค่ะหนูเอาไปจำนำวันที่ห้ากันยาค่ะหนูเลยเอาไปให้เขาอะห้าหมื่นก่อน
ห้าหมื่นก็เอาไปให้ที่ไหนครับ
เอาไปให้ที่ศาลากลาง จังหวัดลพบุรีค่ะ
อันนี้เขามาเองไหม
มาเองค่ะ
เขาแต่งชุดอะไรมาแต่ง
ตำรวจค่ะ
โอ้ชุดตำรวจ
ชุดตำรวจมาเลยนะเสร็จปุ๊บหนูเอาเงินห้าหมื่นยื่นให้เขาเลยใส่ซองหรืออะไร
ไม่ค่ะเขาบอกให้หนูเอาเงินไปวางไว้ที่เบาะหลังรถเขาเขาก็บอกว่าพามาถึงเนี่ยหน้าสำนักงานอัยการอย่างเงี้ยเชื่อใจพี่ได้เลยยังไงก็หลุด
แต่ว่าก่อนหน้านั้นที่จะจ่ายหนึ่งแสนเห็นเขาบอกว่าเขาจะบอกว่าตอนนี้อัยการจะเอาตังค์ด้วย
ใช่ค่ะบอกว่าอัยการเขาจะเอาเงินเนี่ยไปแบบว่าทำให้พ่อแบบโดนยกฟ้องไปเลย
การก็โทรถามว่าจะเอาไงเขาจะได้สั่งไม่สั่งถูก
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวโหเอารีบเอาเลยเหรอ
เออเขาเขาเขาโทรมาวันนี้ลูกน้องก็โทรมา
อ๋อ
ก็เลยบอกว่าเขานัดกันเจ็ดวันครับเดี๋ยวผมไปให้อ่า
บอกเขาให้หน่อยได้ไหมอะประมาณสักประมาณสุดสัปดาห์ไม่ได้อย่างนี้เหรอพี่เพราะว่าเผื่อแบบเวลานั้นมากว่าเช็คจะออกว่าอะไรอีกอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเขาเปลี่ยนใจว่ามันไอ้ที่เขารับไปแล้วเขาไม่สนแล้วเขาจะมันจะตกหนักเราดีเราก็จะเสียไปอีกเขาดันขึ้นมา
ก็ก็นั่นแหละพี่พี่ลองลองคุยกับเขาให้หนูหน่อยนะ
เขาก็สั่งมา
เขาส่งฟ้องอัยการไหม
ที่เขาอ้างอัยการน่ะ
ตำรวจเนี่ย
วันที่ห้านั้นน่ะเขาพาหนูไป
อัยการ
ส่งเลยอะไปไป
อ๋อแล้วพ่อพ่อเราไปด้วยไหมวันนั้น
ไปค่ะไปหมด
อ๋อแสดงว่าเขาเอาตัวพร้อมสำนวนนั้นไปส่งอัยการ
ตามภาพอะ
อ่าแล้วก็รับเงินด้วย
ค่ะแล้วก็รับเงินด้วย
อ๋อรับเงิน
อ๋อแล้วหลังจากจ่ายก้อนแรกแล้วเป็นยังไง
เขาก็หายไปสักระยะหนึ่งอะค่ะ
เออ
แล้วคราวนี้เขาก็โทรมาอีกบอกว่าเอาอีกห้าหมื่นหลังมาให้หน่อยไอ้ตัวห้าหมื่นตัวเนี้ยตอนตอนที่หนูก่อนที่จะเอาไปให้อะตอนเนี้ยหนูหนูเริ่มเข้ามาร้องเรียนทางพี่กันละ
อ่าผมก็เลยไปที่ปปปประสานทางท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางเนอะท่านก็ให้ให้ปปปเนี่ยวางแผนกันสองอาทิตย์
อืม
นะก็ดูว่าแบบเอ้ยมันจะนัดรับเงินอีกทีวันไหนนับตรงไหนยังไงนะครับจัดกำลังแล้วก็บุกไปพี่พี่เชื่อไหมเจอเงินคาตูดอะ
อุ้ยมันยัดไว้ในตูดเหรอ
เจอ กระเป๋าหลัง
เออตกใจมันตกใจไหม
หน้าปกตินิ่งเลยพี่ถามว่าคุณเคยรับเงินก้อนแรกมาก่อน ห้าหมื่น ไหมไม่
ไอตอนที่ไปจับเนี่ยมันนานแค่ไหนแล้วเนี่ย
แปดเดือน
เอ้าแล้วคดีเป็นยังไง
ตอนนี้ยังอยู่ที่ปปปอยู่เลยอ่ะพอหลังจากที่เขาไปจับตำรวจคนนี้มันประกันตัวได้ที่ปปปหลังจากนั้นมีพนักงานสอบสวนของปปปคนนึงมาสอบน้องแล้วหลังจากนั้นย้ายออกจากที่ปปปไปโทรมาขอไก่เกลี่ยผมถามว่าท่านเปิดโอกาสให้ไอ้ตำรวจคนนี้บุกไปบ้านน้องหรือไม่เพราะมันมีการบุกไปบ้านน้องถึงสี่ครั้ง
อุ้ย
ครั้งแรกอะค่ะเขาไปที่บ้านที่ต่างจังหวัดที่สุโขทัยเข้าไปแล้วคราวนี้หนูบอกว่าไม่ให้เข้ามาอย่าเข้ามาเลยหนูไม่อยากคุยด้วยหนูกลัว
พนักงานสอบสวนคนนี้นะ
ใช่ค่ะแล้วก็คราวนี้เขาก็กลับไปค่ะแล้วคราวนี้เขาก็แอบไปหาแม่หนูตามลำพังเอากระเช้าไปให้แม่หนูไปเกลี้ยกล่อมแม่ค่ะบอกว่าชีวิตเขาตอนนี้คือไม่ได้ทำงานแล้วก็มีภรรยาที่ป่วยเป็นมะเร็งแล้วมีลูกเล็กๆอีกสองคน
อืม โถน่าสงสาร
ให้แม่หนูช่วยคุยกับหนูหน่อยได้ไหมไม่งั้นมันจะได้ไม่ต้องแบบเหมือนมีบาปมีกรรมติดตัวกันไปอย่างเงี้ยค่ะครั้งที่สามก็คุยเหมือนเดิมแล้วเขาจะเอาเอกสารนะคะ
อ่ะ เออ
มาให้หนูดูว่าเอกสารเนี้ยคือให้หนูอะเซ็นให้เขาหน่อยแต่หนูบอกว่าไม่เอาค่ะหนูไม่อ่าน
คำล่างที่จะให้กลับคำให้การ
อืม
ถ้าน้องกลับคำให้การน้องจะโดนข้อหา ให้การเท็จต่อเจ้าพนักงานน้องจะผิดตัวนี้และที่สำคัญที่สุดจะไปผิดกฎหมายว่า พยายามทำให้พยานหลักฐานนั้นเสียหายต่อการสอบสวนนะน้องก็จะโดนด้วยไอ้ตำรวจเมื่อกี้เนี่ยมันจะโดนข้อหาเพิ่มอีก
อืม น้องอยากจะฝากอะไรบอกอะไรเขาเอาเชิญ
หนูก็มีคำพูดเดียวเนาะเวลานั้นมาพี่ชอบมาอ้างบาปบุญคุณโทษกับหนูอะหนูอยากให้พี่มีคุณธรรมก่อนก่อนที่จะมาคุยเรื่องบาปบุญคุณโทษกับหนูอะ